สาวก Apple มีของใหม่ให้เล่นอีกแล้วนะคะ กับการเปิดตัวระบบ AI ที่จะทำให้อุปกรณ์ของเรากลายเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทางบริษัท Apple เจ้าของอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมอย่าง iPhone เขาได้มีการเปิดตัว AI ที่จะนำเอาระบบของ ChatGPT จาก OpenAI เข้ามาใช้สนับสนุนการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ในเร็วๆนี้ค่ะ และถ้าถามว่ามันต่างจาก AI ของเจ้าอื่นยังไง AI ของ Apple เขาบอกว่ามันย่อมาจาก Apple Intelligence นะคะ เป็นระบบอัจฉริยะส่วนบุคคลที่จะเข้ามาเป็นหัวใจสำคัญใน iPhone iPad และ Mac ที่พวกเรากำลังใช้กันอยู่ อย่างแรกเลยคือการใช้ Generative AI ปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถโต้ตอบถึงคำถามและหัวข้อต่างๆ กับผู้ใช้งานได้ เข้ามาเสริมประสิทธิภาพของ Siri ใครที่เคยสื่อสารกับ Siri น่าจะพอรู้อยู่บ้างนะคะว่าหลายครั้งมันก็ยังคงมีข้อบกพร่อง แต่ว่าหลังจากนี้ Siri จะกลายเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะที่มีความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามอย่างแม่นยำมากขึ้น การให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศ ข่าวสาร เช็คเวลาเที่ยวบิน หรือเกร็ดความรู้ ทั้งยังสามารถนำข้อมูลต่างๆ ไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการตอบสนองใหม่ๆ ที่จำเพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น การค้นหาภาพถ่ายในคลังที่เราต้องการ เพียงแค่ระบุวัน เวลา สถานที่ หรือบุคคลในรูปภาพ เช่น บอกกับ Siri ว่า อยากจะดูรูปที่ถ่ายคู่กับคุณแม่ตอนไปญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้ว Siri ก็จะค้นหารูปนั้นให้ทันทีเลยค่ะ หรือจะสั่งให้ Siri เปิดเพลงที่เพื่อนของเราแชร์มาให้เมื่อ 2 วันก่อน Siri ก็ทำได้ ฟังดูอาจจะยังคล้ายๆกับ AI ทั่วไปนะคะ แต่ทาง Apple บอกว่าอีกฟีเจอร์ที่สำคัญคือ Siri สามารถเรียนรู้ลักษณะส่วนบุคคลของผู้ใช้งานได้ และปรับเปลี่ยนการตอบสนองให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราโดยเฉพาะ แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เพราะระบบทั้งหมดนี้จะถูกประมวลผลบนคลาวด์ส่วนตัว โดยไม่ส่งข้อมูลกลับไปยังเซิร์ฟเวอร์ ทั้งยังเพิ่มระบบความปลอดภัยให้เราสามารถตั้งรหัสผ่านสำหรับเข้าใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ โดยเฉพาะ หรือจะซ่อนแอปพลิเคชันบางส่วนเอาไว้ไม่ให้คนอื่นเห็นก็ทำได้เช่นกันค่ะ